พี่จะทิ้งฉันไปจริงๆหรอ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยนะ พี่เคน พี่ทิ้งฉันทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน
เธอก็ดีนะ แต่เธอมันจน
ไปกันดีกว่าค่ะพี่เคนเหม็นสาบคนจนแถวนี้ เชอะ ทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เอริน พี่อะอยากเห็นบ้านเอรินแล้ว ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า เอรินอะรวยมาก
พี่อะ
อยู่กับน้อยหนามา โอ้โห ชีวิตพี่ไม่ดีเลย อยู่กับเธอน่าจะชีวิตดีนะ พี่ขอฝากชีวิตไว้กับเธอนะเอริน
ได้สิคะพี่เคน นี่ไงคะบ้านเอริน สวยไหมคะ
โห สวยมากเลย สวยเหมือนคน เลย
บ้าน่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยหรือเปล่า พี่เคนชอบไหม
โห ชอบมากเลย อากาศมันหนาว เดี๋ยวพี่ไปเปิดไฟก่อนเนาะ
ค่ะ รักนะคะ จูบกันดีกว่า ป้าเดี๋ยวหนูอะพาพี่อะไปดูร้านอาหารสุดหรู
พี่ขออุ้มเธอเนาะ
ค่ะ อยู่กับนางน้อยหน่าเนี่ย คงลำบากแย่ ไปกินอาหารร้านหรูดีกว่า ขับรถไป อาหารร้านนั้นน่ะหนูชอบกินเป็นประจำเลยนะคะ บรรยากาศก็ดี
จริงเหรอ พี่อยากไปแล้วสิ
ถึงแล้วค่ะจอดค่ะ
กินข้างนอกดีไหม
ไม่เอาอ่ะ ข้างนอกมันร้อน
พี่นั่งนี่เนาะ
ไม่เอา หนูอยากนั่งตรงนู้น พี่มานั่งด้วยกันสิคะ
เออ ก็ได้จ้ะเอริน
สั่งน้ำเปล่า พี่สั่งน้ำเปล่าใช่ไหมคะ สั่งน้ำนี้ค่ะ ผลไม้ โอ๊ย ทำกันขนาดนี้ได้หรอ เราก็เป็นคนนะ ทำกันขนาดนี้ เฮ้ย เซ็งเข้าบ้านดีกว่า บ้านมันก็พออยู่ได้ เรื่องมากอะไรกันนักกันหนาผู้ชายคนนี้ เดินวนไปวนมาแล้ว ตัวก็เหลือแค่หกพัน เฮ้ย ถ้าฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะไม่ง้อหรอกผู้ชายแบบนี้ เอาไปก็เอาไปเถอะ เฮ้ย เหนื่อยเซ็งจนเซ็งจนมากขนาดนี้เลยเหรอเรา เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีอาหารร้านหรูร้านหนึ่งนี่นา ที่เขาบอกว่า เขาสมัครรับพนักงานไปดูดีกว่า เราไม่ต้องเก็บขวดขายให้เสียเวลาแล้วสินะ เธอหลบหน่อยสิ หลบก็ได้อย่า ฮะ ทำไมเธอพูดคำหยาบใส่เราด้วย ร้านอาหารร้านไหนนะที่เขาบอกว่าขายดีทั้งหรูมีลูกค้า ระดับไฮโซทั้งนั้นเลย เอ๊ะ นั่นหรือเปล่านะ จอดดีกว่ารถใครเนี่ยหรูจังเลย เอ๊ะนั่นพี่เคนกับยายเอรินนี่นา พี่คะ รับสมัครพนักงานไหมคะ
อุ้ยเธอเอรินดูนั่นสิ คนจนมาร้านคนรวย
ไม่รับสมัครค่ะน้อง
อย่ามองทำไม อยากมีเรื่องหรือไง
พนักงานเต็มแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ฮะ ทำไมต้องหาเรื่องกันด้วย ฉันไปทำอะไรให้พวกมันกันนะกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมัน พี่ชายเรานี่นา ถ่าย ยูทูบ อยู่เหรอ ไปขอเงินพี่ชาย หืม
อ้าว น้อยหน่ามาทำไม
พี่บิ๊ก หนูขอเงินหน่อย แต่มีข้อแม้ต้องทำความสะอาดให้พี่นะค่ะ เก็บเจ้าเขียวให้พี่นะ ค่ะพี่ ดูแลค่ะ หนึ่งตัวแล้ว สองตัว เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสิบตัว ต่อไปก็ในห้องน้ำอีกสามตัว แล้วก็สี่ตัว เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคน แล้วก็อีกห้า อีกหกถังขยะนี่แน่ อีกเจ็ดอยู่ข้างนอกเหรอ เจอกันค่ะ พี่คะ ครบแล้วค่ะ
อ่ะ เงินหนึ่งหมื่น
โอ้ ตอนนี้ได้สามหมื่นแล้วเหรอ เยอะเหมือนกันนะ นี่แหละอาชีพ พี่ชายเรารวย แต่เราจน เฮ้ย เหนื่อยจัง ไปกันนะคะพี่บิ๊ก
จ้า เดี๋ยวหาปลอดภัยเนาะ
กลับบ้านดีกว่า ได้เงินมาก็พอใจแล้ว อิ่มท้อง วันนี้กินข้าวบ้านดีกว่า ร้านนั้นดีกว่า น่าจะอันละหนึ่งร้อยไม่แพงเลยนี่ ว่าแต่ ทำไม เราชีวิตเราเนี่ย ต้องมาเจอแบบนี้ด้วยใช่
เจ๊คะ อ้าว น้อยหน่า
สวัสดีค่ะเจ๊ เอ๊ะ เอ้าเงินใครอ่ะ เจตุกค่ะ นี่ใช่เงินเจตุกหรือเปล่าคะ อ๋อ ใช่จ้ะ ให้เลย ขอบคุณค่ะ นี่แหละนะ คนทำดีมันก็ได้สิ่งตอบแทน กินข้าวปั้นดีกว่า อารมณ์ดีจัง เริ่มอารมณ์ดีแล้วนะเนี่ย กลับบ้าน มีความสุข อยากใส่ชุดสวยๆจัง วันนี้เงินเยอะเหมือนกันเนี่ย เกือบห้าหนึ่งแสนแล้ว ห้าปีต่อมา เธอ สวัสดีนะเจน เธอไปทำความสะอาดด้วยนะ ค่ะ คุณหนูน้อยนา ชีวิตเราก็รวยสักทีนะ ห้าปีแล้ว ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาเป็นยังไงผู้ชายฝั่งนั้นน่ะ ถูกหวยก็ดีเหมือนกันนะ มีทั้งพ่อบ้าน แม่บ้านสองคน มีได้ข่าวว่าคนขับรถไม่มาไม่ใช่หรอ เราลองสตาร์ทรถหน่อยสิว่าน้ำมันยังเหลืออยู่ไหม อืม โอเค สตาร์ทรถได้โอเคพี่ บ้านจะโดนยึดแล้ว
โอ้ย เอารถไปจำนำดีกว่าไหม
หนูว่าเอาไปขายเลยดีกว่าไหมคะ ได้เงินตั้งหลายแสน
บ้านจะโดนยึดแล้วนะ
เอาแล้วนะคะ ขายเถอะ เงินเราก็ไม่มีแล้ว ใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไป พี่ไม่น่ามาอยู่กับเธอเลย
โอ้ พี่ครับ นี่ใช่ ที่ขายรถไหมครับ ไอ้น้อง นี่มันไม่ใช่ที่ขายรถ ที่ขายรถอยู่ตรงนู้น อันนี้โกกสีรถครับ แล้วก็ซ่อมรถ อ๋อ ครับ ไม่ใช่อ่ะพี่ เร็วๆสิพี่ขึ้นรถ ฉันไม่มีเงินกินข้าวแล้ว แต่งตัวก็ไม่ดูดีเหมือนเมื่อก่อน ต้องเอาชุดแบรนด์เนมไปขาย ฉันไม่น่ามาคบคนแบบนี้เลย น่าจะคบคนรวยๆเป็นเพราะเธอนั่นแหละ เป็นเพราะพี่นั่นแหละ เพราะเธอ โอ๊ย ต้องมาเถียงกัน ใช่เวลาเถียงกันไหมเนี่ย ยิ่งอารมณ์เสีย พี่ครับ อันนี้ใช่ที่จำนำขายรถไหมครับ เออ ไอ้น้อง ใช่ครับ วางจอดไว้ตรงนั้นเลย โอ๊ย พี่ชนรถแบบนี้อีกแล้วเนี่ย สปอร์ตด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีเงินหรอก ทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่ ทั้งหมดผมจ่ายให้ไม่ได้ครับ โอ้ผม นี่ เราโดนหลอกแล้ว ถ้าผมมีเงินจะจำนำคืนนะครับ ได้สิ เฮ้ย เขาให้เรามาแค่นี้เองนะพี่ เงินทั้งหมดก็อยู่กับเธอแล้วไง พอใจเธอยัง เฮ้ย เดินเล่นข้างนอกดีกว่า วันนี้ฉันน่ะมีโอกาสดีๆ ถ้าวันนั้นฉันไม่ถูกหวยคงไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก เงินธนาคารฉันมีตั้งห้าแสนนั่นแหละ เก่งใช่ไหม ห้าแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยอ่ะ อือหือ เดินเล่นดีกว่า เอ๊ะ ใครมายืนอยู่ข้างนอกเนี่ย ยืนอยู่ทำไม สงสัย จะมายืน ไปรษณีย์หรือเปล่า พี่ นี่บ้านใครอะ แต่สวยมาก
ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ
อ้าว พี่เคน เอริน
เฮ้ย น้อยหน่า
เธอมาเป็นแม่บ้านที่นี่เหรอ เออ เธอไม่มีวันรวยอะ เป็นได้แค่แม่บ้าน ใครบอกฉันเป็นแม่บ้าน ฉันเป็นเจ้าของบ้านนี่ ฮะ เจ้าของบ้านหรูๆแบบนี้ ถ้าฉันอะถูก ทำไมเธอรวยขนาดนี้ ฉันกำลังจะบอกไง พูดแทรกทำไม ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ตั้งสามสิบแปดล้าน
โอ้โห เรากลับมาคืนดีกันเหมือนได้ไหมเอริน
ไม่ได้หรอกมันสายเกินไปแล้ว ตอนที่พวกเธอทิ้งฉันน่ะ เป็นเพราะเธอ ฉันเลิกกันเถอะ แหม มันไม่ได้เลยนะ กลับคืนดีกันไม่ได้หรอกค่ะ ไปไกลๆน่ะ ฮ่า พี่ขอร้องนะ กลับมาคืนดีกันเถอะ อะ พี่ขอร้อง ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่ให้อภัยพี่แล้ว อย่าเพิ่งไปสิ น้อยนา บ๊ายบาย ขอให้โชคดีกับผู้หญิงที่พี่เลือกนะคะ ไม่มีบ้านอยู่แล้วสิ คนเร่ร่อนแล้ว เดี๋ยวสิ น้อยนา น้อยนา โธ่
ไม่น่าเลย เป็นเพราะเธอนั่นแหละ
ออกจากชีวิตไปพี่ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ พี่ตีฉันใช่ไหม ได้ คิดว่าฉันไม่สู้คนเหรอ มาเลย มา พี่มาเลย
ออกไปจากชีวิตฉันนะอีริน สวยก็ไม่สวย จนก็จน
เอ๊ะ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ไป เออ
ไปก็ได้เว้ย โอเคนะคะ ทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ